เจ้พี่น้อง พวกเราจะมาแล้ว <laughs> ก็อยู่ทั้งพี่ มองเห็นข่อยบ่ มองเห็นยายชมพู่คนงามบ่จ้า <laughs> ก็อยู่ทั้งพี่ก็อยู่ทั้งพี่ โอ้แม่จ๋า ยังไม่เดียงเงือบเงือบนี่ มันเดียงเงือบเงือบอ่ะ บอกเก็บลูกพีชเก็บลูกพีช เก็บไปแล้ว3 รอบ อันนี้รอบที่4รอบสุดท้ายวันก่อน รอบสุดท้ายนะจ๊ะ รอบสุดท้ายรอบสุดท้าย รอบสุดท้ายหรืออีกรอบหนึ่งบ่ฮู้รอบสุดท้ายคือสิโอ๊ยโอ้โอ้เก้าอี้ข่อยยังที่เป็นยังสิ นกก็อยากกินพีชได้นก เลิศสมันแตนเลย เลิศนะคะเลิศ มันเน่าหลายก็ได้เด้พี่น้อง มันเน่าหลายหลายเพราะว่าฝนตกใส่ไง นี่จะเน่าขนาดเลยนี่ ฝนมันตกใส่นะคะ มันก็เลยเน่า โอ้ เสียงนกมันฮ้องด่าข่อยได้นั่น ยายดายายชมพู่ทอยายชมพู่สิเก็บลูกพีช มองเห็นบ่จ้า ใบไม้บังหมดเนาะมองไม่เห็นความงามยายชมพู่เนาะ มองไม่เห็นความงามยายชมพู่เลยอ่ะ ตอนน้องแกะเบิ่งอันนี้ก็ สิได้บ่ถุงใหญ่ๆนี่ ถุงใหญ่ๆเนี่ยนะ จิตตาก่อนสิ ถุงใหญ่ๆไม่ได้เลยเห็นปะ เห็นปะมันเน่า ฝนตกใส่มันร้อนเน่าหมด เห็นปะ เลิศนะคะมันไม่เลิศนะคะ มันไม่เลิศแล้วนะคะ โอเคถุงนี้สิได้อยู่นี่ ถุงนี้ ได้อยู่ ถุงนี้ได้หลายอยู่ดอกคิดว่ามัน ไม่แต่หน่วยใหญ่ๆพี่น้อง โบ้เดี๋ยวสิให้เบิ้งนะจ้าเด้อเดี๋ยวสิให้เบิ้งที่หลัง เดี๋ยวจะให้ดูทีหลังนะคะ แดดออกซะแล้ว โอ้ยอันนี้ไหมเต็มเลย ถุงนี่ เต็มคักเต็มคักว่ามันจะหน่วยใหญ่ๆถุงนี่ เลิศคักพี่น้อง เลิศคักนะคะเลิศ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  ขนาดไม่แต่หน่วยใหญ่ๆพี่น้อง ใกล้เต็มตะกร้าแล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้ว แม่อาจารย์แม่จ๋า อันนี้ไหม มันจะย่าน ลงมาทางนี้ก่อน ว่าเห็นข่อยบ่ <laughs> หมูไม่จะหน่วยใหญ่ๆ เนาะมาเลิศสมันแตน มาเลิศนะคะ อากาศดีบ่อากาศดีดีเลยจ้ะไม่สิหงายหลัง ไม่จะหงายหลัง หงายหลังทวนทำไงเนี่ย หงายหลังทวนทำไง เก็บผลไม้ <laughs> เก็บผลไม้ออสเตรเลียเห็นปะ <laughs> มองเห็นยายชมพู่บ่ มองเห็นบ่น้อยเนาะแฟนคลับนี่เนาะ ยามใดก็ยามนั่นเอา ยามไหนก็ยามนั้นนะคะ <laughs> คุณหนานี่แห่งมีแต่หน่วยใหญ่ๆอู้ยเลิศแต่มันจันเลย เลิศนะคะ ว่าอยากเลยพี่น้องง่ายง่ายค่อยสิไปเอามาเอาอีกรอบหนึ่ง นะโอ้มันจะหน่วยใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย จะหน่วยใหญ่ๆนะคะ โอ้เลิศเลิศเลิศ มันมีบันไดบ่ล่ะ คุณน่ะเดี๋ยวเห็นบ่ เดี๋ยวเห็นบ่พี่น้อง เดี๋ยวเห็นแต่คอยไปเบิ่งในบ้านเอาเนาะจ้าเนาะ คุณน่ะเสียงนกห้อง นกเขาเด้อน่ะ นกเขาหรือนก คุ้ม นกเขาหรือนกคุ้ม ไปก่อนพี่น้องมันเต็มแล้ว เต็มแล้ว คุณน่ะเต็มตะกร้าเลยเห็นบ่ จ้าเอ๋ <laughs> มาอีกแล้ว มาอีกแล้วมาอีกแล้ว สุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายนะคะ เอาไปนี่เลย ท้ายนะคะ ได้หลายอยู่พี่น้อง นี่ทางลูกว่าใหญ่ก็ปีที่แล้ว เพราะว่าอัน มันเน่าหลายก็ได้เด้ มันเน่าหลายก็ได้ คือน่ะเห็นบ่ มันบักใหญ่หนึ่ง หูดลงมาให้มันโลนใส่ถุงเด้มันโลนในถุงเนี่ยนี่ข่อยหูดลงมาก็โลนในถุงข่อยก็เก็บเอาในถุงเอามันง่ายดีไง <laughs> ให้มันโลนในถุงเอา เก็บเอาในถุงเอามันง่ายดี เนาะ เลิศเลิศเลิศ ชีวิตยายชมพู่สุดยอดบ่ เลิศบ่ ชีวิตยายชมพู่นะคะ เป็นคนใช้ก็ได้เป็นชินโดริล่าก็ได้ เนาะ <laughs> เลิศบ่ยายชมพู่ หูดลงมาให้มันล้นในถุงก็แกะเอาในถุง นกว่าจะเก็บหมดเด้อ เอาไปให้กินน้ำเน่ นกว่าจังสั่นว่าหั่นเถอะ เน่าได้นี่ นี่ก็เน่าเห็นบ่ เบิ่งนี่เนาะ มันสิเน่าวะ โอ้ยมันจะหลุดใหญ่ๆ โอ้ อันเก็บนี่แล้วก็ไปอาบน้ำสระผม แต่งตัวงามๆตัวบัดนี้เห็นบ่ แต่งตัวสวยๆ แล้วก็จะมาทำคลิปวิดีโอโชว์ลูกพีชให้แฟนคลับดูนะคะ เห็นไหม ยายชมพู่ หูดลงมาข่อยหูดลงมาให้มันหล่นในถุงเอาดิ มันหล่นในถุงข่อยก็แกะเบิ่ง แล้วสิแทงตา ตาแห้งโลอยู่ ตาแห้งสวดอยู่ เริ่มใส่แว่นตาดำมา สิแต่งตาข่อย แกะยากเนาะหูดเลยเห็นบ่แกะยากกับหูดข่อยมักดีไง เอ้า ตกจ้อยฮะ ตกก็ตกซะฮะ อันที่มันเน่านะ เอาใส่อันไว้ หม่อง นี่มันนะ เป็นปุ๋ยได้สบายมากเลยเด้ ที่มันเน่าอ่ะ เป็นปุ๋ยไง เป็นปุ๋ยได้นะคะ มันจะได้หวานหอม มันไม่แต่หน่วยใหญ่ๆ เบิ่งเอา ได้หลายคัก ถ้ามันบ่เน่ามันจะได้หลายคัก เอา มันเหลืออยู่กี่หน่วยเอา มันเน่าเลยนะ นกนะ ต้องปานนกนี่ ปานนกนี่นะคะ หน่วยบ่งามก็หลายเด้ ข้อยสิเอาเป็นไปกวนไงจ้ะ หน่วยบ่งาม เป็นพีชกวนน่ะมันแซ่บ พีชกวนน่ะมันแซ่บ เห็นบ่ เลิศสะแมนแตนเลย อันใดบ่งามก็เป็นพีชกวนได้ ไม่ใช่ยายชมพูกวนนะคะ พีชกวน เลิศปะ เลิศนะคะ มันเลิศจริงๆนะคะ เลิศจริงๆ มันเลิศจริงๆนะคะ โอ้เห็นยายชมพู่ผสมมาแต่ขอโทษขออภัยแล้วหันหลังหันก้นใส่ย่ำใดก็ได้ นะจ๊ะเนาะ ย่ำใดก็ได้ เห็นปะ เลิศสะแมนแตนเลย เลิศสะแมนแตนเลยนะคะ ไปเดี๋ยวนี้ไงสิ โอ้ย อันนี้ก็สิบ่ได้ดอก น้ำเต็ม เอาลงไป เอา เนาะ นี่คือกัน เลิศ วิธีเก็บลูกพีชของยายชมพู่นะคะ โอ้โห ได้เต็มเลยเห็นปะ เต็มตะกร้าอีกแล้ว ตะกร้ามันตะกร้าที่ 6 แล้วบ่อันนี้ แม่นบ่ พวกเจ้าได้นับบ่ ตะกร้าที่เท่าไหร่แล้ว จะได้กลับมาเอาอีกรอบหนึ่ง เอาไปไว้ก่อน เนี่ย เห็นบ่ เลิศสะแมนแตนเลย